รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮักฮ่อมดอยเฝ้ากอยที่จะได้มา เป็นสัญญา ว่าเฮาบ่ลืมฮีตฮอย กอยอ้ายกอย สัญญาว่าจะฮักฮ่อมดอย
บอกเคยหูว่าเธอนั้น มีเขาแล้วในหัวใจ บอกเคยคิดว่าเธอจะทิ้งกันได้ลง ก็ยังคงสงสัย และมันยังคาใจ ว่าทำไม ใจเธอจึงคิดจะมี เขาแห่งคนเข้ามา มีฉันแล้วก็ยังบ่ปอเจ็บจริงหนอฮักคนหลายใจ กว่าเจอหูก็เกือบจะสายเกินจะถอนตัว คนที่เราไว้ใจ คนที่ให้รักไป ตอบแทนใจด้วยการไปฮักกับใครอีกคน อยากจะไปก็ไปก็ไป อยากจะมีภัยก็ตามใจ หากเธอรั้งจะฝืนเอาไว้ คงต้องปวดร้าวจะบอกฮักก็ได้ก็ได้ ก็แค่เจ็บน้อยเดียวบ่ได้ คนหลายใจ ฮักไปก็เท่าอัน มีฉันแล้วก็ยังบ่พอเจ็บจริงหนอฮักคนหลายใจกว่าเจอหูก็เกือบจะสายเกินจะถอนตัว คนที่เราไว้ใจ คนที่ให้รักไป ตอบแทนใจด้วยการไปฮักกับใครอีกคน อยากจะไปก็ไปก็ไป อยากจะมีภัยก็ตามใจ หากจะรั้งจะฝืนเอาไว้คงต้องปวดร้าวจะบ่ฮักก็ได้ก็ได้ก็แค่เจ็บน้อยเดียวบ่ได้ คนหลายใจ ฮักไปก็ต้องอัน อยากจะไปก็ไปก็ไป อยากจะมีภัยก็ตามใจ หากจะรั้งจะฝืนเอาไว้คงต้องปวดร้าวจะบ่ฮักก็ได้ก็ได้ก็แค่เจ็บน้อยเดียวบ่ได้คนหลายใจ ฮักไปก็ต้องอัน คนหลายใจ ฮักไปก็ต้องอัน
คนหลายใจฮักไปก็ต้องอ่านสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านเพลงฮักฮ่อมดอยมาแล้ว
ต้อนรับ NBT North ช่อง สิบเอ็ด นะครับดิจิตอลทีวีนะฮะวันนี้ต้อนรับศิลปิน
ครับผม
รับเชิญของเรานะครับ
สวัสดีครับ
เคนเสรณี
แนะนำอ่า
อ่า พอดีผมได้ประสานตังคุณอาไป อุ้ยคุณอาแก่ไปครับ <laughs> ตังตัง
คุณอา
ตังพี่เคนไว้ครับด่วนยังด่วนเลย ในอดีตนี่คืออยู่ค่ายเดียวกัน
ครับ
อ๋อค่ายค่ายสอเพลินจิตนะครับ
ค่ายเอล ค่ายเอลสตาโก
อ๋อ
เออ ตึกสามนั่นแหละอยู่ค่ายเดียวกันครับ
ก็ค่ายเดียวกันกับเฮานี่แหละนะ
ค่ายเดียวกัน
พี่เคน
ครับ
ในช่วงนี้เป็นไดพ่องชีวิตชีวา
ก็ดีฮะ
ดี
ครับผม
ครับผม
ยัง
ยัง
ครับ
ดีนี่คือยังร้องเพลงอยู่ใช่ไหม
ยังร้องเพลงอยู่ฮะยังร้องเพลงอยู่
ยังมีแหงร้องเพลงอยู่เนาะ
<laughs> ยังมีแรงร้องเพลงอยู่นะฮะ
หลายๆหลายๆท่านถ้าถ้าพอประเดี๋ยวเนี้ย หันหน้าปุ๊บอ๋อ อันนี้ต้อมเรนโบว์มันก็ <laughs> กูคนก็อย่าบอกอันแต่ก่อนแม้แต่พี่ต้อมยังต้องมา cover เพลงของพี่เคนเลย
แม่
คือ
บัด
ครับไผ่ cover
เพลง
บัดใจก้า
ไผ่
เพลงความในใจไง
ไผ่ cover ไผ่กันแน่เลยเนี่ย
บัดใจก้าผม ผม cover เพลงพี่ต้อมนะฮะ
ที่ไปที่มาของเพลงขึ้นไปกับเต้าอันเอ้ย
ฮักไปก็ตะอั้นครับ
ฮัก
หักไปก็เต้าอัน
ฮักไปกับเต้าอันเพลงเพลงนี้เขียนไว้เมื่อ
อ่า
เอ่ออันนี้สิบกว่าปีแล้ว
โอ้
ฮะ
ครับ
สมัยพระเจ้าเฮาแล้วน่ะ
ยังบ่ถึงขนาดนั้นฮะแต่หลายๆคนจะชอบแซวไงครับฮ้องไปก็ตะอั้นในโลกมันบัดดังสักเตื้อ
ว่า
มันจะ
แม่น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 โดย
มันมันถึงเวลาของมันนะครับ
โดย
ครับ
โดยเฉพาะน้องต่อง
อ่า
<laughs> น้องต่องกู้หูผมนะที่อยู่อยู่ด้วยกันแบ็คคือแบ็คคือพี่เคนตอนนั้นเราอยู่ค่ายเดียวกันเปิ้นเปิ้นว่า เนี่ย มันใกล้จะถึงวันแห่งความรักฮักไปก็ต้องอั้นความฮักนี้จะเกิดจากคนสองคน
แม่นแล้ว
แต่การเลิกกันเกิดจากคนสองใจ
อายะ
หากความรักมีให้กันมันจืดจางเราสมควรแยกทางดีกว่านอกใจ สุขแล้วพี่เคนบอกว่าฮักไปก็ต้องอั้น แล้วก็อย่าคิดเลยว่าดอกกุหลาบสีแดงมันจะมีความหมาย
เพราะอะไร
เพราะว่า
ดอกกุหลาบสีแดง ฮื้อไปวันมอบไปวันเดียวก็ทิ้ง สู้ดอกผักกาดจอมาได้
กัดต้องเลย
กินได้หลายคาบ
เออกินได้หลายคาบ
อิ่มเอออิ่มได้เป็นวัน
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวขึ้นได้แล้วอย่ามาบอกอ่ะ
ส สุขภาพจิตดีตัวนั้น
ดอกกุหลาบแดงมอบไปวันเดียวก็ทิ้ง มันมีความหมายสู้ดอกผักกาดจอไปได้มันนิ้งเอาจอใส่ส้มกินลำมอบแทนความฮักเอาไว้นึ่งกำแล้วก็เอ่ยกำจอจอใส่ผักกาดส้มนี่ ตอนนี้ยังรับงานโชว์อยู่กับครับ
ตอนนี้ก็ยังทำงานโชว์อยู่ครับก็มี
ครับผม
มีอยู่
ติด ติดต่อได้ทางช่องไหนพ้องครับช่องทาง
ช่องทางนะครับ
Facebook
Facebook นะครับ
ชื่อ
เคนเสรณีนะครับ
อันนี้พิมพ์พิมพ์ภาษาไทยเลยเนาะ
แล้วก็
พิมพ์ภาษาไทยเลยครับนะ
โอเคครับ
ครับผม แล้วก็ตังกูก้าย
Google
Google Google
YouTube อ่านะครับติดตามได้นะครับ
อืม
ครับผมอ่ะมาฟังเพลงพี่เคนแถมสักเพลงหนึ่งครับ
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ แน เออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอเฝ้า ครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิง นิรันดร์ ใจรักนะครับผลงานเพลงต้นฉบับของพี่ต้นสุชาติชวางกูล
ครับผม
ต้นฉบับร้องไว้สวยงามนะครับวันนี้เหมือนกับต้นฉบับมาเองเลยนะเนี่ย
ครับผม ใช่
ใกล้เคียงขนาดเลยอ่ะ
แม่นแล้วครับ
ใกล้เคียงนะ
ย้อนย้อนได้ยินเพลงนะครับขอภาวนาอย่าฮื้อ พี เอ็ม สองจุดห้า นักเลย เพราะหาขอเอาความฮักไปไว้ตรงนี้ดีกว่า
ใจรักนะครับ
บอกแล้วหาก Facebook มีปุ่มสดจะกดสักพันครั้ง
ไอ้ยะ
หากคุณผู้ชมที่นั่งอยู่หน้าจอมีปุ่มรักจังจะกดทุกครั้งที่มีลมหายใจนะ
ไอ้ยะเอา
คารมคมหอกนะฮะ
มือมือล็อกนิ้วล็อกแน่นอนเพราะว่าหายใจเข้าออกเข้าออกเวยขนาด
กล้อง กล้องกล้องก็เล่นหน้าผมขนาดบ่มีเวลาได้พักเลยช่วงนี้งานหนักขนาดเหมือนพี่เคนพี่เคนในช่วงนี้ก็ยังทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ครับ ขายบ้านบ้านจัดสรรนี่นี่ท่านผู้นี้ครับ
ฮะ ขายบ้านขายรถจนมันเหลือสักอย่างเลยอ่ะ
มาเหลือแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อแบบใช่กะ
ท่าน
อดีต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 
อดีตอดีต
อดีตฝ่ายการตลาด
แต่ ครับผมของผมนี่
อ๋อครับเป็นการตลาด
ของผมนี่กำลังจะรวบรวมพรรคพวกมาทำอสังหาริมทรัพย์อยู่ตอนนี้
อืม
คือแปลงศาลพระภูมิขายครับ
อ่าอสังหาริมทรัพย์
อสังหาริมทรัพย์
กำกึดดีมาก
ก็
อ่า
ถ้าถ้าถ้า
จริงๆจริงๆเป็นสิ่งมูนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ครับผมก่อนว่าตึงสองท่านน่ะเอาอีกว่าและเจ้าหน้าที่และน้องๆที่มาฝึกงานในห้องส่ง ถ้าอยากจะมีรายได้พิเศษครับ ไปร่วมกับไอ้เบิร์มได้ครับ ตกแต่งรถยนต์
อืม
อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์คือขายมาลัยตามสี่แยก
อ่า
เอาผมแซวผมแซวมันไม่ได้คอภายนี่มันได้เป็นลากประจกภายหน้า
เป็นอาชีพสุจริตนะแต่อาจจะฮ้อนหน่อยเนอะ
ครับผม อาจจะฮ้อน
<laughs> โอดเอาเนอะ
อันนี้อาชีพเสริม
ก่อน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 ว่าจะเอาแบบอาชีพขายอัญมณีบ่
อัน
อ่า
อัญมณีนี่คือ
อัญมณีมาแล้วเฮ้ย
เอ่อขายทับทิมกรอบดีๆนี่แหละ
ทับทิมกรอบ เอาละ
อุ้ยตลกตลกได้ยินนี่เอาไปละ นะ
สักวันเราจะเปลี่ยนรายการเพลงข้างห้อมดอยเป็นตลกคาเฟ่นะครับ
เออ
ไม่ได้ลืมผมนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะทำตัวให้ว่าง
หายไปเมินตลกคาเฟ่นะ
แล้วก็ในช่วงนี้ก็ยังว่า งานปรุงทะกงก็มีงานไม้ดอกก็เสร็จไปแล้ว
ครับ
แล้วก็งานสตรอเบอรี่เสมิง เออ พี่น้องที่ไปแอวเสมิงบอกว่าขับรถใจตังสายของแม่ริมโดยสายแห่งดงน่าฮักมากเลย
ครับ
สองสองสามวันมานี่บ่เคยได้ยินข่าวเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่ามีการประชาสัมพันธ์มาอย่างดีเลยว่า ขับรถขึ้นดอย ถ้ารถมันเข้าโค้งน่ะมันต้องฟั่งกลัวรถมันมาขึ้น ถ้าคนขับน่ะกลัวรถมันมาขึ้นนะคนทั้งหลังจะแหกออกเลาะเลาะเลาะ
แม่นครับ แม่นครับแม่นครับเขาต้องปล่อยมันไหลไปเรื่อยๆครับ
แม่นครับบนเรือผม
มันจะขึ้นตามแห้งของมันเองครับ
บนเรือผมขับคนเดียวเนี่ย ผมไปตังเนี่ยตังแม่ขนินเนี่ย ผมถูกได้จอด
มีเกียร์กี่อันมีเกียร์สูงเกียร์ต่ำก่อน
แม่นครับ
แล้วไปเข้าเกียร์ต่ำนะ
เออ
<laughs> ค้างอื้ออื้อ
ตีไม่ใช่ตีได้จอดถ้าไม่ใช่อย่างอะเมารถ <laughs> ขนาดตัวกับ
ขนาดขนาดขับคนเดียวนะ
ขนาดขับคนเดียว
ขนาดเขาคนเดียวยังเมา
จอดเพราะว่าเมารถ
แล้วพี่เคนบเดียวบเดียวบได้พักอยู่ในอพาร์ตเมนต์ในเมืองแล้วเนาะ
ครับตอนนี้กลับไปอยู่บ้านนะครับ
กลับไปอยู่บ้านที่บ้านวัด
ไม่ไม่แต่งไม่แต่ง
บ้านดอยตะแคง
วัดดอยตะแคง
เฮ้ยเขาเคยไปไปสร้างพระหล่อพระที่นั่นผมสร้างพระหล่อพระและทำธุรกิจอย่างพ่องได้ทราบข่าวว่าทำขนมทำอย่างไร
สร้างพระ ใช่ครับ เอ่อทำแค่หมูทำน้ำพริกครับ
อืม
ทำแค่หมูแค่หมูนี่ส่วนมากจะใช้หมูแก่หมูหนุ่มครับเนี่ย
ครับ ใจได้หมูแก่หมูนุ่มครับ
หมูปูหมูแม่ครับ
ใจได้ตึงปูหมูปูหมูแม่ครับ
หมูบ้านหมูฟาร์ม
<laughs> หมูฟาร์มแล้วก็หมูบ้านครับ
หมูดำหมูขาว
เฮา
หมูขาวครับ
เฮาไปไข่หมูก่อนบอกอีกแล้วโอ้ละเอียดยิบเลยอ่ะถามแต่ละอย่างอะ
เอาต้องพูดที่มาที่ไปเหรอ
ครับผม
ที่มาที่ไปของเพลงเพลงนี้มันบอก
อยาก ฮะ
ที่มาที่ไปของเพลงนี้เอาพี่เคนเอาฝากเตือนถึงหลาย ๆ ท่านอย่าอารมณ์ร้อนในการขับรถเลยรถช่วงนี้มันนักครับ
ครับนะฮะ
ครับ อุบัติ
ถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากอารมณ์ร้อนก็คือนะฮะพยายามอย่าให้ไข่แซงนะครับ
ครับผมแม่น
เพราะถ้าเราขับไปคนถ้าเราขับไปทางหน้าโล่งๆปุ๊บก็คือเราจะบ่
เขาจะไปเครียดแล้วเนาะ
เราจะบ่เครียดครับ
แต่
<laughs> ฉะนั้นคือ
ต้องนำหน้าเขาไว้
ต้องนำหน้าเขาไว้นะฮะ
แต่ขออย่างเดียวอยู่เลนขวาจะไปขับจ้า อันนี้แหละคือก่อให้เกิดอุบัติเหตุ
แม่นอันนี้คือทำให้อุบัติเหตุ
และก่อก่อให้เกิดความรำคาญ
แต่ถ้าแต่ถ้าท่านเหมือนแน่ใจก็คือ บ่แน่ใจว่าตัวเองขับช้าหรือขับไว
แอบซ้ายไปก่อนครับ
บอขับขับกลางเลนเลยฮะ
เออ
เพราะว่าเราบ่แน่ใจว่าเราขับช้าหรือว่าเราขับเร็วนะ
สำนักละสำนักละเก่าก่อน
อันอันนี้แหละครับมันเป็น
สำนักเหลือเก่านะ
มันเป็นการก็เกิดการเป็นอุบัติเหตุทำให้คนคนมีอารมณ์
อุบัติเหตุนะครับครับอ่า
แต่ถ้าอยากจะขับรถไปตัวและอารมณ์ดีอยู่เลนซ้ายน่ะเอาแค่หมูเคนเสรดีกินไปตัวเนี่ยครับผมแล้วก็ท่านจะมีไขมันเพิ่มขึ้นในร่างกายเหมือนอย่างตัวผมนะครับ
ครับ เปิ้นเปิ้นเปิ้นฮ้องว่า
แล้ว
เพิ่มคอลลาเจนเพิ่มคอลลาเจน
เพิ่มคอลลาเจน
อ๋อ
ครับเพิ่มคอลลาเจน
คอลลาเจนที่ดีนะครับอ่า
ไม่ใช่คอเลสเตอรอลนะเพิ่มคอลลาเจนนะ
คอลลาเจนที่ดีนะในเนื้อหมูนี่นะครับ
ครับ
ครับผมแค่หมูของเคนเซล
เป็นไขมันดีครับ
แม่นของเคนเซลนีมันจะมีกลูโนนแลคโตนแลคโตบาซิลลัสด้วย
ปอดซอ
สักท่อ
อันนั้นเหมือนจะยาคูละ
อันอย่างก็อันอันอย่างก็เอาใหม่ก่อนครับมั้งอันลืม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 อย่างแต่แก
ลืมไปแล้วครับ มา
ลิ้นหวานกันหมด
มาฟังบทเพลงนี้ดีกว่าครับเพลงแค่หมูเคนเซนีเออเพลงแค่หมู
ใจใดไปใจใด
สายเกินไปนะ กับเป็นเพลงต้นฉบับของ พี่ก้อยพรพิมล
ครับผม
นะ
ขอบคุณอาจารย์มาก
วันนี้ลองฟังเวอร์ชัน
วันนี้เป็น
ใบเตย
ป้าจ่าย
ในเวอร์ชั่นของเคนเสรณีเลย
ครับผมขอบคุณอาจารย์
วันนี้ลองฟังเวอร์ชันป้าจ่ายนะครับ
ครับผมขอบคุณอาจารย์มากใบเตยด้วยครับ
เมื่อก่อนเธอและฉันเราต่างเป็นเพื่อนกัน ส่วนตัวเรานั้นเราเข้ากันได้ดีรู้ใจกันและกันความผูกพันล้นปรี เยื่อใยและไมตรี แต่จู่ๆเราสองต้องจากกันเหินห่าง ตอนนานนานครั้งจึงเจอกันสักที พบเจอกันเมื่อใดเราสุขใจล้นปรี พูดคุยกันทั้งวัน แล้ววันหนึ่งเรามาเจอหน้ากันเธอนั้นสิมีคู่ขวัญเป็นเงาเฝ้าคลอไม่ห่าง ใจแสนจะปวดร้าวทนฝืนยิ้มให้กับเขาเกลื่อนกลบรอยเศร้าหมอง เพิ่งจะรู้ว่ารักมันก็สายแล้วนั้น คงไม่มีวันได้ชื่นชมสมปองน้ำตารินตกในเต็มปรีไปทุกห้อง เฝ้ามองยังเสียดาย เมื่อก่อนเธอและฉันเราต่างเป็นเพื่อนกัน ส่วนตัวเรานั้นเราเข้ากันได้ดี รู้ใจกันและกันความผูกพันล้นปรี เยื่อใยและไมตรี แต่จู่ๆเราสองต้องจากกันเหินห่าง ตอนนานนั้นครั้งจึงเจอกันสักที พบเจอกันเมื่อใดเราสุขใจล้นปรี พูดคุยกันทั้งวัน แล้ววันหนึ่งเรามาเจอหน้ากันเธอนั้นสิมีคู่ขวัญเป็นเงาเฝ้าคลอไม่ห่าง ใจแสนจะปวดร้าวทนฝืนยิ้มให้กับเขาเกลื่อนกลบรอยเศร้าหมอง เพิ่งจะรู้ว่ารักมันก็สายแล้วนั้น คงไม่มีวันได้ชื่นชมสมปองน้ำตารินตกในเต็มปรีไปทุกห้อง เฝ้ามองยังเสียดาย น้ำตาตกในเต็มปรีไปทุกห้อง เฝ้ามองยังเสียดาย นึกถึงวัยเด็กฮะ
นึกถึงวัยละอ่อนใส่กันไป
<laughs> นึกถึงวัยเด็กนะ
เพราะว่าเพลงนี้เรายังเป็นออนกันอยู่เลย
ใช่ครับตอนนี้วัยตอนนี้เป็นวัยรุ่นรู้สึกว่า
แม่น
วัยรุ่นตอนปลายแล้วครับ
มีเป็นบ่าว
ถ้าได้ปลายตาใดก็ใส่เข้าไป
มีเป็นบ่าวอยู่คนเดียวได้นะเชื่อกับว่าถ้าถ้าได้ยินเพลงเนี้ยคนมีความ
อ่า
ครับ
ฮักน่ะก็จะเขียนกลอนไว้
เขียนก่อนว่าใด
เมื่อแรกพบรักกันก็ฉันเพื่อน
นี่
เธอยิ้มเยือนเหมือนมีไมตรีจิต
ไอ้ยะ
ความเป็นเพื่อนเลื่อนหนีทีละนิด กลายเป็นรักสลักจิตอนิจจา
เออฮักเมาเปิ้นเหี่ยมเปิ้นตัวเก่า
เอาแล้วบ่อลึกอย่าไปนึกว่าบ่อตื้น <laughs> ปากบ่อรื่นอย่าหลงขนองประลองผลัก ตกบ่อหินปีนป่ายได้ง่ายนัก ถ้าตกบ่อรักจะสะสมประจนตายเพราะฉะนั้นหันมาดู NBT North ช่อง สิบเอ็ด ครับ
โดยเฉพาะรายการเพลงฮักห้อมดอยนะครับจันทร์พุธศุกร์
ครับผมแล้ว ครับผมและรีลันเสาร์อาทิตย์แล้วก็คลิปเด่น
สามทุ่ม
คนดัง
คนดัง
โดยเฉพาะของเบิ้มการันตีครับดูไว้นักๆแล้วกดกดกด subscribe ด้วย
เดี๋ยวโฆษณาก็ตัวเก่า
กดไลค์กดแชร์กันกดไลค์กดแชร์กัน
ก็ก็ไอ้เบิ้มไปเล่นคอนเสิร์ตหลายๆที่หลายๆทางก็มาทักว่าเออเป็นละเพลงห้อมดอยเพลงห้อมดอย อันขอเอาฮักเข้าใส่ตัวเนอร์บัจเจ้าเพลงห้อมดอยอย่างเดียวเพลงฮักด้วย
แม่นเปิ้นจะเปิ้นจะจำกับเพลงห้อมดอยห้อมดอย
ห้อมดอย
ครับผม
ต้อง ต้องเพิ่มความอ่อนโยนลงไปแหม
แม่น
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องเฮาที่อยู่ตังอมก่อยที่ไอ้เบิ้มไปตังอมก่อยตังฮอดดอยเต่าและก็ลีเชื่อกับว่าหลายๆที่หลายๆทางเปิ้นพยายามจะบ่เผากัน
นะฮะ
แต่ที่ฮอดที่ไปช่วยกันดับวันนั้นก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งไฟป่านี่มันเกิดขึ้น อันโดยความเพื่อนฮ้องว่าเสียดสีกัน
ครับ
ที่ไหนถ้าคนเคยไปป่าแล้วเอาเครื่องดื่มไปกินโดยมันเป็นขวดและขวดมันอยู่อย่างอี้นะและแสงอาทิตย์ส่องเขาอยู่บนในป่าในแพะบนดอยมันฮ้อนก่อน
แม่น
มันส่องมามันสะท้อนแสงมันสะท้อนครับผม
แม่นครับ มันเหมือนกระจกนะ กระจกสะท้อนครับ
แม่นครับ
ครับผม
มันทำให้เกิดเปลวไฟนะฮะ
เลยเกิดไหม้ ครับสิ่ง
อันตรายนะครับ
สิ่งที่น่าเอ็นดูเอ็นดู พี่น้องบ้านเฮาโดยที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
พีเอ็ม นะฮะ
และก็สัตว์ป่าต่างๆน่าเอ็นดูขนาดครับ
ผมก็เจอครับก็หาฟื้นไข้เนี่ยนะฮะ
ครับผม
เสียงยังแบบพี่คืนมาตอนใดเถอะ
กะกว่าเสียงจะคืนมาได้
กว่าจะเสียงคืนมานี่มึนขนาดนะครับเพราะว่าถ้าเป็นควันเป็นอย่างที่มันเข้าปากเข้าปอดเขาเนี่ยต้องกินยาให้ครบโดสก่อน
โอ้โหยังอั้นเลยครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี้รุนแรงนะฮะกินยาให้ครบโดสเสร็จปุ๊บก็ต้องมาฟื้นร่างกายทำกรรมนะครับมันจะมีอาการไอโดยก้นนะฮะ
ครับผม
สมักหน่อยนะครับ
แล้วเรื่องภัย คอลเซ็นเตอร์ก็ระมัดระวังไว้ด้วย
แม่นครับ
ครับผม
ตอนนี้มาแรงมากนะฮะ
มาแรงมากเรื่องการจะเปลี่ยนหม้อมิเตอร์ แรงมากๆเลยครับผม
หืม
แจ้งมาบอกว่าจะต้องเปลี่ยนหม้อมิเตอร์เพราะว่าหม้อมิเตอร์เขาจะชำรุดประมาณนี้คนเฒ่าแก่อยู่บ้านระวังนะครับ
อ๋อ ครับผมเข้าไปดูคลิปของเบิ้มการันตีและพี่หนาลือและน้องเก๋ๆโกราวเอมี่รีวิวทุกอย่างได้สภาองค์กรคุ้มครองผู้บริโภคเขามี
ครับ
ครับ
อยู่วันนี้ครับพบ
ฮือฮือโทรไปถาม
ครับผม
ไฟฟ้าเลยได้เลยเนาะโดยตรง
ครับ
ครับ
นะฮะ
ผมโทรไปถามได้เลยก่อนนั้นเข้าไปที่ หนึ่งห้าศูนย์สองสภาคุ้มครองผู้บริโภคครับ
ครับ
นะ
วันนี้เพลงฮักฮ่อมดอยผมเบิ้มการันตีครับ
ผมเชนลาเชนนะครับแล้วก็ศิลปินรับเชิญเฮานะฮะ
ผมเคนเซรนีนะครับ
ครับผมคงจะทิ้งท้ายส่งท่านเข้านอนด้วยบทเพลงนี้ครับกับหนุ่มหล่อใส่ตาสั้นใส่แว่นตลอด
เออ เออ
บอกแล้ว อยากจะเป็นแว่นตาให้เธอใส่ ถึงไม่ได้อยู่ในใจอาจอยู่ในสายตาครับ
จะบอกรักใครก็อายฟ้าดินความหวังพังสิ้น ทางรักมืดมน เกิดมา ร่างกายเท่านั้นเป็นคน แต่หัวใจปีปน โดนรักขยี้แหลกราน จะเอ่ยรักใครให้เอื้อมระอา เมื่อไรคุณค่า จนมีต้องการ ตราบจน สิ้นคนมันรักยืนนาน ต้องทุกข์ทรมานราวรานหรือดี ชีวิตต้องสิ้น ความหมาย วิงวอนวาย ฟ้าดินก็ไม่ปราณี เจ็บปวด รวดร้าวชีวิต ดวงฤดีมีแต่ชอกช้ำเรื่อยมา จะบอกรักใครก็อายฟ้าดินกลัวเขาจะสิ้น ความรักเมตตา สู้กลืนเก็บความชอกช้ำอุรา ไม่รักใครดีกว่าเดียวเขาจะอาย ฟ้าดิน ชีวิตต้องสิ้น ความหมาย วิงวอนวาย ฟ้าดินก็ไม่ปราณี เจ็บปวด รวดร้าวชีวิต ดวงฤดีมีแต่ชอกช้ำเรื่อยมา จะบอกรักใครก็อายฟ้าดิน กลัวเขาจะสิ้น ความรักเมตตา สู้กลืนเก็บความชอกช้ำอุรา ไม่รักใครดีกว่าเดียวเขาจะอาย ฟ้าดิน
นอนหลับฝันดีทุกท่านนะฮะ เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ